ฮ่า ไปเที่ยวไหนดีอะ
ไปอยุธยาไง
ฮะ อยุธยามีอะไรดีอะ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวพาไปดู แต่ว่าชุดนี้ร้อนไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
ชุด เฮ้ย
เออ แบบนี้ค่อยดูสบายตัวหน่อย พร้อมไปกันหรือยัง
พร้อมอยู่แล้วดิ เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ
ถึงแล้วจ้า อยุธยา
ว่าแต่เสียงใครอ่ะ
หันมาสิ อยู่ข้างหลังอเจ้าไง
ฮะ
สวัสดี เราชื่อมะปาง เป็นไกด์ที่จะพาอเจ้าไปเที่ยวอยุธยานั่นเอง โดยที่แรกที่จะพาไปก็คือวัดมหาธาตุ โบราณสถานอันเก่าแก่ ก่อนอื่นเลยเราก็จะเดินทางด้วยรถตุกๆ พอถึงแล้วเราก็จะต้องซื้อตั๋วก่อน เพื่อเข้าชมภายในวัด ยื่นตั๋วเข้าชมเสร็จแล้วก็ไปกันเลย วัดมหาธาตุมีสิ่งที่โดดเด่นคือ เศียรพระพุทธรูปกว่าร้อยปีในรากไม้ ความสำคัญของวัดมหาธาตุนั้น นอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานองค์พระบรมสารีริกธาตุแล้ว ยังถือเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางของเมืองอีกด้วย ยังมีคาเฟ่ชิลๆ ชื่อร้านว่าโสนณอยุธยา ไปพักผ่อนหย่อนใจหลังจากไปเดินชมภายในวัด ก็มาแวะคาเฟ่เพื่อคลายร้อนก่อนได้ มีโซนให้นั่งทั้งข้างในและข้างนอก สามารถมานั่งรับลมแถมยังเย็นสบายด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห ต้องบอกเลยนะว่าคาเฟ่นี้ไม่ว่าจะข้างนอกหรือข้างในบรรยากาศก็เย็นสบายคลายร้อนสุดๆ ใครมาวัดนี้ก็อย่าลืมแวะมาทานกันนะครับ ไหว้พระเสร็จก็ข้ามมาเติมพลังร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กสักหน่อย ร้านอยู่ตรงข้ามวัดมหาธาตุ คนมาทานกันเยอะมาก
อ๋อเจ้ารู้ไหม ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเล็กเนี่ย เป็นอีกร้านดังระดับมิชลินไกด์ อร่อยจัดจ้านจนคนบอกต่อ ทำให้มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาชิมกันไม่ขาดสายเลยทีเดียว
โห น่ากินมาก ชามละยี่สิบบาทเอง งั้นขอสั่งแบบจุกๆเลยละกัน หืม เส้นก็นุ่ม น้ำซุปก็เข้มข้น ตามแบบก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆ อร่อยทุกเส้นทุกเมนูเลย อิ่มท้องในราคาสบายกระเป๋าเวอร์ พร้อมเที่ยวต่อแล้วครับ
วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารแห่งนี้ อยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ทางวัดก็จะมีกระเช้าไฟฟ้าลอยน้ำให้เราข้ามมาได้
แล้วแบบนี้เราต้องรอกระเช้านานไหมเนี่ย
ไม่นานเลยค่ะ เพราะกระเช้าจะออกทุก ห้าถึงสิบ นาที และจุดไฮไลท์ของวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร พระอุโบสถของวัดนิเวศสีเหลืองนี้ จะมีความพิเศษตรงที่ด้านหน้าบริเวณทางเข้าของพระอุโบสถ รอบผนังพระอุโบสถจะเจาะช่องหน้าต่างเป็นลักษณะโค้งๆ แต่ปลายแหลมแบบโกธิก
ว้าว เป็นวัดที่ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยเหมือนมาเที่ยวยุโรปเลยนะเนี่ย บอกเลยนะครับว่าวัดนี้เป็นการเที่ยวสไตล์ใหม่ที่ห้ามพลาดเลยนะครับ และยังมีที่ให้อาหารปลาด้วยนะ
อีกร้านซาลาเปาที่อยากจะแนะนำคือร้านซาลาเปาอาม่า เปิดมานานมากค่ะ และขายดีอีกด้วย ราคาเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นเอง
ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
ร้านจะปิดทุกวันอังคารนะคะ
ราคาลูกละสิบบาทเองทุกคน ถูกมาก อร่อยด้วย
อีกหนึ่งในมรดกโลกอดีตวัดหลวงประจำพระราชวังโบราณอยุธยา ที่สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช สองพันสามสิบห้า มีจุดน่าสนใจคือเจดีย์ทรงลังกาสามองค์ ตั้งตระหง่านอย่างโดดเด่น มีมนต์เสน่ห์เหมือนได้ย้อนอดีตเข้ามาเมื่อครั้งสมัยอยุธยาเคยเป็นราชธานีเลยทีเดียว อ๋อเจ้า มาเซลฟี่เก็บไว้เป็นความทรงจำกันดีกว่า
ฮะฮะ โอเค ได้ดิ
ก่อนจะไปที่ต่อไป แวะเติมพลังที่ร้านหอยทอดย่าชิดเจ้าดัง อยู่ใกล้สถานีรถไฟอยุธยา หน้าวัดธรรมนิยม หอยทอดสุดโบราณที่อยู่คู่คนพื้นเพมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ด้วยสูตรความอร่อยของแป้งที่กรอบ น้ำจิ้มที่เด็ด แถมราคาไม่แพงด้วยนะ
โห ราคาเริ่มต้นแค่จานละสี่สิบบาท แต่ให้หอยจุกมาก ต้องกลับมาซ้ำอีกรอบแน่นอน พอกินเข้าไปแล้วบอกเลยว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆ
ตลาดน้ำอโยธยา อีกสถานที่ปิดจบทริปเที่ยวที่พลาดไม่ได้ ของนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ อ๋อเจ้าจะได้ลองขึ้นขี่ช้างชมบรรยากาศเมือง
หู สูงนะเนี่ย พี่ช้างเดินดีๆนะ ผมกลัวตก
และยังได้เดินเพลิดเพลินไปกับตลาดน้ำสไตล์ไทยๆ ที่นี่ร้านของกินของฝากมีเยอะ จะกินเที่ยวช็อปก็ครบจบในที่เดียว อ๋อเจ้าได้ซื้อของบ้างหรือยังจ๊ะ
ซื้ออยู่แล้วสิ มาเที่ยวทั้งทีจะพลาดได้ยังไงล่ะ
งั้นมะปางขอจบทริปไว้เพียงเท่านี้ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ เที่ยวแบบไทยๆสไตล์อยุธยา
วันนี้สนุกมากได้ทั้งขี่ช้างกินของอร่อย และยังเที่ยวชมสถานที่สำคัญระดับโลกอีก อยุธยาเนี่ย เที่ยววันเดียวก็คงไม่หมด